เพื่อนเยอะชิบหายตาลายหมดไอ้เหี้ย อ๋อต้องไปด้วย ฮะ เข้าห้องดิ หัวม่วงมาเลย
เธอเขาแข่งแล้ว
Sound muted.
<laughs> เธอเขาแข่งแล้ว
เธอ เธอ
ใคร เฮ้ยใครเรียก
เขาแข่งแล้ว
เออ ใครเรียกเมีย
มาดู
มาดู ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปดูนะคะ ได้รับสาม
รถสปอร์ต
อุ้มลายน้องนกโอ้ยลายน้องนกอุ้มลายน้องนกโอ้ยดังลายนก หวยลั่นจัดเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยใครเป็นแฟนน้องมันอะมาดูนะต้องเชียร์นะ เชียร์ได้ขอทุกคนโชคดี
สู้ๆนะคะ
หญิงเท่ากับ ECU เว้ยมาลุยไอ้เหี้ยไม่หญิงเท่ากับ ECU เว้ย เธอเราขับแล้วเราแข่งแล้วมาดู รีเบิร์ตด้วยนะรีเบิร์ตจะตกรอบหรือเปล่านะ911ในดงพวกมินิพวก AE อะว่าโดน911โดน911โดน91เหลืองมาเลยเว้ยเหลืองมาเลยเว้ย ค่าคือความเร็วค่าคือความเร็วค่าคือความเร็ว ค่าคือความเร็ว ข้าคือความเร็ว ข้าคือความเร็ว คันเหลืองคนนี้ ไหวหรือเปล่า ผู้เล่นปลาสวรรค์ทาโร่พ่อมึง ผู้เล่นปลาสวรรค์นี่ไอ้เหี้ย ผู้เล่นปลาสวรรค์ไอ้เหี้ยปลาน้ำเหี้ย ไอ้รีเบิร์ตยังเกาะกลุ่มผู้นำอยู่นะ จะนำไปที่หนึ่งด้วยซ้ำรีเบิร์ตอะ เอาละจังหวะนี้ฮะต้องมาลุ้นแล้วนะเอารีเบิร์ตโอ้โหใช้วิธีการเบรกแล้วก็ค่อยเข้าโค้งฮะ รอบแรกเราจะผ่านไปแล้วนะฮะ และที่หนึ่งนะเป็นไอซ์และเจสันตูเซียและแต้วโซคิวและมาเซีย ในเลกแรกนะครับ เอาละฮะเข้าสู่เลกสุดท้ายแล้วครับ อุ้ยแล้วมาแล้วอุ้ยมาซีพยายามจะนำฮะแต้วโซคิวแต้วโซคิวระหวาดระแวงอยู่ฮะ ก๊อตเฮีย ก๊อตเฮีย ล่ออันดับ8เฮีย ก๊อตฮีโร่อันดับ8ค่าคือความเร็วพวกมันคือบอทค่าคือความเร็วพวกมันคือบอทนี่คือคำพูดคติสอนใจของรีเบิร์ตนะฮะค่าคือความเร็วพวกมันคือบอทนะครับผม พยายามจะนำให้ได้ฮะ แล้วรีเบิร์ตโหดจริงว่ะรีเบิร์ตโหดจริงว่ะ รีเบิร์ตโหดจริงว่ะ รีเบิร์ตโหดจริงว่ะแชท รีเบิร์ตก็ค่อยเบรกเว้ยรีเบิร์ตเอาชัวร์เว้ยไอ้เหี้ยแล้วรีเบิร์ตก็จะเข้าไปที่สองก็จะผ่านเข้ารอบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรีเบิร์ตเข้ารอบว่ะ ที่หนึ่งเป็นไอซ์ที่สองเป็นแต้วนะครับที่สองเจสันตูซีที่สามที่สี่มาซีนะ ที่เหลือตกรอบครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไอ้เหี้ยยังเข้ารอบอยู่อีกวะ รีเบิร์ตยังเข้ารอบอยู่อีกวะ ไอ้เหี้ย ก๊อตฮีตกรอบครับ ใครอีกวะ ดาใครตกรอบครับ ใครอีกวะ ไอเปอร์ตกรอบ คีระตกรอบปะ คีระปะ มีแค่นี้ปะ มีเจสตูซีรีเบิร์ตมาซีไอปะ ชัด แคปผลไว้หน่อยดิ นะครับมาเชียร์อีกสักครั้งครับสำหรับรีเบิร์ต กูอยากให้เขาตกรอบชิบหายจะไม่ต้องมาแข่งไอ้เหี้ยตกไปแพ้ไป สัตว์ไป รีเบิร์ต แต่ง รีเบิร์ตอยู่อันดับแถวแรกด้วยนะ รีเบิร์ตมาอันดับ5รีเบิร์ต รีเบิร์ตตกรอบกูพูดเลยรีเบิร์ตตกรอบ ทำไม่ได้หรอกเพียรอะ ตกรอบ ตกรอบแน่นอน รีเบิร์ตตกรอบแล้วทุกคนกูพูดเลยกูกล้าเอาหัวไปประกันเลยรีเบิร์ตตกรอบ รีเบิร์ตลนจัดเลยเว้ยรีเบิร์ตลนจัดเลยเว้ยกูไม่รู้เป็นไรรีเบิร์ตอะ โลกจัดเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 รีเบิร์ตตกรอบไอ้เหี้ย รีเบิร์ตตกรอบไอ้เหี้ย เขาไม่ได้ไปครับละโอเค <laughs> ถือว่าตกรอบกูสะใจยิ่งนัก มันครบ14คนจังวะ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ยังไม่ครบ14คนต้องคัดเอา ใครออกบ้างนะรีเบิร์ตออก ใครอีกนะแคปรูปมาหน่อยดิกูไม่ได้ดูเลยกูมัวแต่สะใจรีเบิร์ตอยู่ไอ้เหี้ย แคปรูปไปทีดิ เฮ้ยแคปรูปไปที โอเค ไอมาซีเจแซทูซีแม็กเวล ไอมาซีเจแซซีแม็กเวล กีฬาตก บรรจงตกขุนแผนตก ไอแม็กเวลมาซีเจแซทูซีโอเคเข้ารอบ4คนนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค ทุกคนบอกว่าให้แข่งเท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6มีเท่าไหร่6คน7 8 9 10แข่ง5 5ไหม5 5เอา1ถ้าแข่ง5 5ถ้าแข่ง5 5มันเอากี่คนวะ เอา3คนเข้ารอบเหรอ และ3คน2คนตกรอบเหรอหรือเอา ลุงบอกรอ3ชั่วโมงแข่งนาทีเดียวก็เฮียแล้วไอสัตว์ควายเขาแข่งเข้ารอบมารู้นะ เอา2ออก3อ๋อเอา2ออก3ก็จะมี2 2ก็เป็น4 4โอเคเอา2ออก2โอเค5คนงั้นมาเลยครับแบรี่ควินซี่โน้ต5เทปไนท์แล้วก็วินเซนต์นะครับ ตามลำดับครับ มาดิฟยังครับมาดิฟยัง แบรี่ โอเคครบ5ละ เอ้ยมึงเป็นอะไรอะกูไม่ได้เอาออกหกอะมึงเป็นคุยเลยล่ะเย็ดแม่ดิ มึงเป็นเหี้ยอะไร มึงจะตายไหมกูไม่เอาออกหกอะมึงจะแบบ พี่ตีเอาออกหกดิพี่ถ้าพี่ตีเอาออกมึงจะตายพี่ เหี้ยมึงจะหายใจไม่ออกไอ้สัตว์ เหี้ยดิ ระดับสี่รถสปอร์ต ไม่ครับเดี๋ยววันนี้สร้างสองขับสร้างสองขับเดี๋ยวนี้สร้างสองขับ วันนี้สร้างสองขับนะ วันนี้สร้างสองขับครับได้รหัสแล้วได้รหัสแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี เพลงเฮียปลุกใจเสือป่าไอ้เฮีย